ใช่ บอกแมลงสาบตัวใหญ่หน่อยว่าเธอชอบโรงแรมเรามากแค่ไหน
กองขยะสุดสกปรกมีฝูงแมลงเป็นร้อยพันถ้าเธอชอบกลิ่นชีมาดมกลิ่นห้องผมหน่อยละกัน คนมาพักมาอ้วกมาเยี่ยวเขาเข้าออกออกทั้งวัน และของที่เจอคือฉันที่คอยเก็บกวาดถูมัน
ไงนะ
เที่ยยาที่ใช้แล้วทิ้งเต็มเกลื่อนทั่วไป และพวกหนูกันดันมีภูมิไม่กลัวสเปรย์พริกไทย ฉันเลยต้องเอาบีดมาฆ่ามาจิ้มมาเจาะหน้าหงายกลายเป็นราชินีแห่งหนูผเลือดหนูนั้นเลอะท่วมกายแดนแห่งเวทมนต์เป็นโรงแรมในฝันสักบอกได้อย่าแย่งและสกีกว่าที่ใดเลยทั้งนั้น
นิฟตี้ไม่เอา
และเป็นตัวฉันคอยกวาดมัน
นิฟตี้เธอทำอะไรอะ
<laughs> ช่วยไง
ช่วยแบบอื่นได้ไหมจ๊ะ
โอเค ホテルは本当にとても好きです。
เอา
チャーリーはとても優しい女子です。彼女は成功すると信じています。
มีใครเข้าใจบ้างไหม
とても大好きです。
ทำไม
加害者はかや。そんで彼らはพวกสวでも私はまだ夢を信じてる。私はカイクワマン。ใช่
โอ้ไม่ และนั่นทำให้โรงแรมนี้ รัดอะ ไหม เย้